เพื่อนๆค่ะวันนี้แม่จะพามาทำทอดมันหัวปลีนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาจัดการก่อนว่าทำยังไงที่จะทำให้หัวปลีไม่ดำนะคะ ทุกคนเราก็เอาน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ มาบีบมะนาวใส่ลงไปสัก1ลูกนะคะ แล้วก็เกลือเนี่ยสัก1ช้อนชา แล้วก็คนแบบนี้ค่ะ ให้ส่วนผสมละลายเข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำการปอกเปลือกเลยค่ะ เปลือกแดงๆแบบนี้เราไม่เอานะคะ เราจะปอกเปลือกให้ถึงเปลือกขาวๆนะคะ แล้วก็หั่นเป็นแว่นเป็นฝอยอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำที่เราผสมน้ำมะนาวแล้วก็เกลือไว้แล้วนะคะ ทุกคน ความเปรี้ยวของน้ำมะนาวเนี่ยจะทำให้หัวปลีเนี่ยไม่ดำค่ะทุกคนนี่ขาวจั่วหน้าเจี๊ยบมาแล้วจ้าไม่ได้ยากเลยนะ แม่ก็จะเค้นจะบีบนะคะ ก่อนที่จะเอาลงไปลงในส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมก็จะมีนะคะ หมูบด2กิโลพริกแกงครึ่งโลนะคะ ไข่ไก่4ฟองนะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบเนี่ย4ช้อนโต๊ะนะคะ ทุกคน และแม่ก็ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำปลานะคะรสดีน้ำตาลทราย ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่หัวปลี
ดีครับ
ซึ่งเป็นนางเอกของเราเนี่ยลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามาลองทอดชิมรสก่อนค่ะว่าได้รสชาติตามที่เราต้องการไหมต้องบอกว่ากลิ่นหอมมาก
ดีครับ ทอดมันหัวปลี
รสชาติดีมากค่ะทุกคน นี่นะคะ กรุบกริบกรุบกริบค่ะ ต้องบอกว่าหอมไป7บ้าน8บ้านเลยนะคะ แล้วก็มีออเดอร์เข้ามานะคะ แม่ก็ทำการแพ็คใส่กล่องค่ะ เตรียมจำหน่ายพอมีรายได้ ได้กินด้วยได้ขายด้วยนะคะทุกคน